แผนการจัดการเรียนรู้ที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ เรื่อง เหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน รายวิชาวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครูผู้สอน นางสาวกนกอร บำรุงไร่ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนกิริวัฒนศักดิ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขตสี่ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สาระที่สี่ เทคโนโลยี มาตรฐาน ว สี่จุดสอง เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริง อย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการสื่อสารในการเรียนรู้ การทำงาน และการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทันและมีจริยธรรม ตัวชี้วัด ป หกทับหนึ่ง ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบาย และออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวัน จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง ออกแบบการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ โดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ สอง ยกตัวอย่างการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะในชีวิตประจำวันได้ สาระสำคัญ เหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหา เป็นการนำหลักการ กฎเกณฑ์ หรือเงื่อนไขที่ควบคุมทุกกรณี มาใช้เพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผล หรือพิจารณาความเป็นไปได้ของการมุ่งหาคำตอบและการแก้ปัญหา สาระการเรียนรู้ เหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหา สาระการเรียนรู้ท้องถิ่น แหล่งโบราณคดีอำเภอสูงเนิน และประเพณีของเมืองสูงเนิน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทำแบบทดสอบก่อนเรียน ประจำหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ จำนวน สิบ ข้อ ครูและนักเรียนร่วมกันทำกิจกรรมร่วมคิดช่วยกันหาคำตอบ ในเกม เลือกหน้าลูกเต๋ามาเติมลงในช่องว่างของตารางให้ถูกต้อง โดยในแต่ละแถวทั้งแนวตั้งและแนวนอน ต้องมีหน้าลูกเต๋าครบทั้งหกหน้า และหน้าลูกเต๋าต้องไม่ซ้ำกัน
อยู่ช่องไหน ข้างล่าง
ช่องนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ
นี่เหรอ
ครับ
อันนี้เป็นเลขหนึ่ง
ข้างบนเป็นเลขหกครับ
ข้างบนเป็นเลขหกเป็นเลขหกไม่ได้มันมีหกแล้ว
สองครับนั่นแหละครับหกครับ
ตรงนี้เหรอหกตรงนี้เป็น
สอง
เป็นสอง
สี่
เท่าไหร่คะสามต่อไปช่องไหน
ช่องแรก
ช่องนี้เหรอ
ครับ
อ่ะมีหนึ่งมีสองมีสามสี่ช่องไหน
ช่องนี้ครับ
สี่ช่องนี้ห้าช่องไหนห้าช่องนี้ต่อไปแถวไหน
ช่องแรก
นี่เหรอ
ครับ
อ่าหนึ่งช่องไหน
ช่องแรก
อ่าหนึ่งช่องนี้
สี่
สี่สามสี่สอง
สองครับ
สองครับ
สองต่อไปช่องไหน ช่องนี้เหรอไปช่องนี้ก่อน มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่แล้วก็เหลือห้าเหลือห้าต่อไปช่องไหน
หนึ่ง
ช่องไหนคะ ช่องนี้อ่ะช่องนี้มีหนึ่งเหลือสองกับ
สามเอ้ยสองกับ
สองกับ
ห้า
เหลือสองกับห้า
สอง
ช่องนี้ต้องเป็นสองช่องนี้ต้องเป็น
ห้า
อ่าเป็นห้าช่องไหนต่ออ่ะช่องนี้มีหนึ่งเหลือสองกับสี่
สองข้างล่างสี่ข้างบน
สี่ข้างบนสองข้างล่างช่องไหนต่อ เมื่อเลือกหน้าลูกเต๋ามาเติมลงในช่องว่างของตารางครบแล้ว ต่อไปจะเป็นการเลือกหน้าลูกเต๋าแหล่งโบราณคดีเมืองสูงเนินมาเติมลงในช่องว่างของตาราง โดยให้นักเรียนจับกลุ่มกันกลุ่มละสามคน ในแต่ละแถวทั้งแนวตั้งและแนวนอน ต้องมีหน้าลูกเต๋าแหล่งโบราณคดีเมืองสูงเนินครบทั้งหกหน้า และหน้าลูกเต๋าต้องไม่ซ้ำกัน
เป็นแหล่งโบราณคดีใน อำเภอสูงเนินของเรา ซึ่งนักเรียนจะรู้จักอยู่แล้ว แต่บางทีนักเรียนไม่อาจรู้ว่ามันเป็นชื่อเต็มว่ายังไงนะ อันแรก อันนี้เป็นลูกเต๋า ลูกเต๋าโบราณคดีของเมืองสูงเนินนะคะ ลูกเต๋าจะมีทั้งหมดหกหน้า ซึ่งแต่ละหน้าจะไม่ซ้ำกันนะ อ่ะ อันแรก วัดธรรมจักรเสมาราม อันนี้คือวัดพระนอนรู้จักไหม
รู้จัก
อ่า รู้จัก อันนี้โบราณสถานเมืองเสมา รู้จักไหมคะ
รู้จัก
อ่า รู้จัก อันนี้ปราสาทเมืองแขก
รู้จัก
รู้จักครับ
อ่า ปราสาทโนนปู
รู้จักครับ
อันนี้ไปแล้วใช่ไหม อันนี้ปราสาทบ้านบุใหญ่
รู้จัก
อยู่หลังโรงเรียนบ้านบุใหญ่ หนูเคยไปดูไหมลูก เคย อ่า นั่นแหละนะคะ อันนี้ปราสาทเมืองเก่านะคะ ปราสาทเมืองเก่า
ผลงานของนักเรียน เมื่อนักเรียนเลือกหน้าลูกเต๋าแหล่งโบราณคดีเมืองสูงเนิน มาเติมลงในช่องว่างของตาราง ครบทุกหน้าแล้วค่ะ ต่อมาเป็นกิจกรรมต่อยอดการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ให้นักเรียนศึกษาสถานการณ์ต่อไปนี้ ในงานส้มโอของดีเมืองสูงเนิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการส่งตัวแทนนักร้องเข้าร่วมประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง จำนวน ห้า คน เมื่อจบการแข่งขันจึงมีการสัมภาษณ์เพื่อสอบถามผลการแข่งขัน และได้รับคำตอบดังนี้ น้ำเพชรชนะพลอยใสแต่ไม่ได้ที่หนึ่ง พลอยใสไม่เคยได้ที่สุดท้าย แพรไหมตอบปัญหาได้มากกว่าก้านทุกปี ก้านได้คะแนนรองจากแพรไหมหนึ่งลำดับ ต้นกล้าได้คะแนนน้อยกว่าก้าน เมื่อนักเรียนศึกษาสถานการณ์จบแล้ว ให้นักเรียนลองทำใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์บทสัมภาษณ์ และพิจารณาตัดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ออก จนได้ข้อสรุปว่า ตัวแทนผู้เข้าประกวดแต่ละคนได้ลำดับที่เท่าไหร่ เมื่อนักเรียนแต่ละคนพิจารณาสถานการณ์ตัวอย่างเกี่ยวกับผลการแข่งขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ในงานส้มโอของดีเมืองสูงเนิน เพื่อถอดกระบวนการ แนวคิด หรือวิธีการแก้ปัญหาของสถานการณ์ จากนั้นเขียนแนวคิด หรือวิธีการแก้ปัญหา และตอบคำถามลงในใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เรื่อง ต่อยอดการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะ